ลูกบ้านไหนชอบอาบน้ำแบบเรมมี่กันบ้างคะทุกคน อาบยังไงกันบ้างคะเม้นมาบอกกันทีนะคะ ทุกคนอยากเห็นเด็กๆของแต่ละบ้านว่าอาบน้ำกันยังไงคะส่วนเรมมี่นั้นแค่ถือสายยางฉีดน้ำก็วิ่งมาเล่นน้ำแล้วค่ะทำเป็นไม่อยากเล่นนะคะ ดูมา วิ่งมามุดน้ำเลยค่ะ ตัวไม่เปียกไม่ฉ่ำไม่ขึ้นจ้าชอบเล่นน้ำมากเลยค่ะ ปกติเราก็ให้น้องอาบน้ำโดยน้ำประปาแบบนี้เลยค่ะ แต่ทุกคนเราไปเจอเกลืออาบน้ำนกตัวหนึ่งมาได้กำจัดไรฆ่าเชื้อโรคปรสิตในตัวนกนอนนะคะ นกทุกตัวต้องมีไรแน่นอนค่ะ แล้วยิ่งนกอยู่นอกบ้านด้วยนะ วันนี้เราก็เลยให้เลมมี่อาบน้ำด้วยเกลืออาบน้ำนกของเบิร์ดพาราไดซ์ค่ะทุกคน
และอยากจะบอกทุกคน
อาบเสร็จคือขนนุ่มมาก และตัวหอมด้วย ปกติมองก็มีกลิ่นของมองอยู่แล้ว แต่พออาบเสร็จไม่มีกลิ่นมองเลยค่ะทุกคนกลิ่นจะหอมหอมละมุนยังไงบอกไม่ถูกเลยค่ะ แล้วเกลืออาบน้ำนกก็คือไม่เป็นอันตรายต่อนกนะทุกคนอ่ะงานนี้ไม่มีสปอนใดๆนะทุกคนเราซื้อมาเองจ้าอะไรดีเราก็อยากแนะนำนะคะวิธีการใช้ก็ง่ายๆเลยค่ะ 1 ช้อนหรือ 1 กรัม ผสมน้ำ 50 ml จะผสมใส่ในฟอกกี้แล้วฉีดให้น้องก็ได้นะคะ ถ้าบ้านไหนชอบเล่นกันแบบนั้น หรือจะใส่ลงไปในอ่างอาบน้ำนกก็ได้ค่ะ บ้านใครอาบน้ำแบบเลมมี่ที่แบบมุดไปทั้งตัวบ้างคะทุกคน หรือแค่เดินผ่านน้ำหัวเปียก3เส้น อย่าลืมเม้นมาบอกกันนะทุกคนส่วนเลมมี่อาบเสร็จคุณแม่ก็ทำสปาให้ต่อเลยค่ะ ใครที่ชอบความสะดวกสบายก็จิ้มลิงก์ด้านล่างขวามือได้เลยนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ